ยกรัฐมนตรีครับ ชื่อของวาระการประชุมก็ชัดเจนนะครับว่าพิจารณาบุคคล เลือกไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองครับแต่ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามการถ่ายทอดสดเมื่อวานตลอดวันก็จะพบ และตั้งข้อสังเกตได้อย่างชัดเจนครับว่าการอภิปรายในหลายๆประเด็นของสมาชิกรัฐสภานั้น กลับกลายเป็นการพูดถึงประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองกลับกลายเป็นการพูดถึงรัฐธรรมนูญมาตราหกซึ่งเขียนเรื่องของพระราชสถานะของพระมหากษัตริย์เอาไว้กลับกลายเป็นการพูดถึงเรื่องของประเด็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะครับว่า วาระการประชุมนั้นเป็นการเลือกคนมาเป็นนายกครับแต่ทำไปทำมากลับกลายเป็นการพูดเรื่องประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์กลายเป็นการพูดเรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็แปลกใจอยู่พอสมควรนะครับก็เพราะว่าทางคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และก็ทางพรรคก้าวไกลก็ประกาศอย่างชัดเจนนะครับ ลงไปในการทำข้อตกลงร่วมกันใน เอ็ม โอ ยู ของรัฐบาลที่จะตั้งเป็นรัฐบาลทั้งแปดพรรคการเมืองใน เอ็ม โอ ยู นั้นก็ชัดเจนมากครับว่าไม่มีเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่เลย ก็พูดง่ายๆคือว่ารัฐบาลชุดหน้าถ้าแปดพรรคเขาตั้งได้สำเร็จเขาจะไม่มีนโยบายผลักดันให้มีการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแน่นอน เอ็ม โอ ยู ก็ไม่ได้เขียนเรื่องพวกนี้ไว้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ารัฐบาลแปดพรรคหากจะเกิดขึ้นมาเขาจะเสนอร่างแก้หนึ่งหนึ่งสองเข้าไปในนามของคณะรัฐมนตรีไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน แต่พรรคก้าวไกลเข้าไปทำหาเสียงเอาไว้เรื่องนี้เขาก็ประกาศเป็นหนึ่งในนโยบาย ดังนั้นเขาก็จะปล่อยให้เป็นเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนที่จะไปเสนอร่างแก้หนึ่งหนึ่งสองเข้าสภาเท่านั้นเองครับและในท้ายที่สุดมันจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลก้าวไกลไม่ได้อยู่ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้อยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลทั้งแปดพรรคแต่มันอยู่ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาครับ ดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่น่าแปลกว่าเมื่อวาน มันอะไรกันนักกันหนาครับเขาให้มาดูว่าใครจะเป็นนายกแต่ปรากฏว่าลากไปเรื่องหนึ่งหนึ่งสองลากไปเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ลากไปเรื่องของรัฐธรรมนูญมาตราหก ตกลงแล้วใครกันแน่ครับที่พยายามจะเอาเรื่องประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์ มาพูดคุยกัน ซึ่งก็ถ้ามองในแง่บวกก็ถือว่าเป็นแง่ดีนะฮะ การที่สมาชิกรัฐสภาหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณชาดาไทยเศรษฐ์ไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายแสวงการไม่ว่าจะเป็นคุณชัยชนะเดชเดโชไม่ว่าจะเป็นคุณเสรีสุวรรณภานนท์ไม่ว่าจะเป็นคุณคำนูนสิทธิสมานเป็นต้น พวกเขาเหล่านี้ยืนยันชัดเจนแล้วครับโดยปริยายโดยชัดเจน ทั้งปริยายทั้งชัดเจนเลยว่าเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องหนึ่งหนึ่งสองอภิปรายกันในรัฐสภาแห่งนี้ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ถ้ามันเป็นประเด็นปัญหาก็มาพูดคุยกันถ้ามันเป็นประเด็นเรื่องการเสนอแก้กฎหมายเข้ามาคุณก็มาอภิปรายเหมือนที่เมื่อวานคุณอภิปรายกันนั่นแหละและถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับร่างแก้หนึ่งหนึ่งสองที่พรรคก้าวไกลเขาเตรียมจะเสนอก็ง่ายนิดเดียวครับคุณมีอำนาจของคุณในฐานะเป็นสสก็ดีสวก็ดีคุณก็โหวตให้มันตกไปสิครับ โหวตให้มันตกไปหรือถ้าคุณโหวตผ่านรับหลักการวาระแรกคุณก็มาแก้ในวาระสองและถ้าแก้ไม่สาแก่ใจวาระสามคุณก็เอาให้มันตกไปสิครับ นี่ก็เป็นตามครรลองของกระบวนการนิติบัญญัติ นะฮะไม่เห็นมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับการเลือกนายกรัฐมนตรีเลยแม้แต่น้อย